ผมต้องเปิดหาจินซีฮ่องเต้ให้ได้เลยใน ไอ ดี โคโลโบสองโอเคครับ ไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่าก็ไปดูกันเลยครับ ถ้าใครสนใจ ไอ ดี ผมนี่ก็ ไปที่ Facebook Pangpond เล่นเกม ไลน์เรนเจอร์ได้เลยครับ ผมวางลิงก์ไว้ให้แล้วครับ โอเคป่ะ ไหนดูซิว่าจะเปิดได้จินซีหรือเปล่า มีตั๋วหกสิบใบเนาะ เออ มาเลย อันนี้คลิปนี้ผมอัดไว้ล่วงหน้านะครับ คลิปที่ผมลงนี่ หมดเลทไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะเพิ่มตู้นี้ซ้ำหรือเปล่า โอเค ไม่ออกเลยครับ โคโรโบนี้ใกล้จากเราไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมบอกไว้ก่อนเลย ถ้าใครยังไม่ได้ก็รีบเปิดหาเลยนะครับ ถ้าใครตัวหมดนี่หู ก็ต้องทำใจแหละครับ หรือก็รอ วันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง แหละ เพื่อให้เกมมันแจกตัวอีกที สิบห้า ใบ จากกิจกรรมที่เราแชร์เนาะ โอเค ไหนดูซิว่า จะได้หรือเปล่า โอ้ ออกยากจริงๆ บอกไว้ก่อนเลย โคโลโบรอบนี้ยังออกยากจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศเปิดตู้นี้ดีกว่า เผื่อมันได้เนาะ ถ้าได้ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห แบบ การเอาไปใช้งานเนี่ย ผมว่ามันน่าจะลำบากอยู่แล้ว ยกเว้นว่าจะทำพร หนึ่งอ่ะ เออ คือเอาจริงๆนะ ต่อให้ทำพรหนึ่งผมว่าไม่น่าจะโหดหรอก ยกเว้นว่าจะพรตันแหละ ผมไม่รู้ว่าถ้าทำพรตันแล้วไม่รู้ว่าจะโหดไหมตัวเดียว สองตัวเดียว เออ น่าจะยากอยู่ โอเคปะ ไปดูซิว่าจะเปิดได้หรือเปล่า ขอได้เถอะน้ำบัตรดาว โอ้โห ไม่ไม่เฟี้ยวเลยพี่เอ้ย อ่ะ ต่อเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ไม่ออกเลยครับ คืออยากได้อยู่นะจินซีนี่ คือคือเป็นตัวเก่งอ่ะ เออ น่าจะเก่งที่สุดในโคโลโบรอบนี้แล้ว โอเค ไปดูซิว่าจะได้หรือเปล่าเอ่ย โอเค โอ้โห ไม่ออกเลย คืออย่างเกลือเลย โอเค คิดถูกแล้วเหรอที่ผมสร้าง ไอ ดี โคโลโบมาสาม ไอ ดี เพราะว่าเผื่อ ไอ ดี ไหนเปิดไม่ออกดี มัน เออ จะพูดยังไงดี ถ้าเปิดไม่ออก ไอ ดี หนึ่งดี ไอ ดี อื่นหนึ่งอาจจะออกก็ได้ เออ โอเคป่ะ เปิดไม่ออกนี่อย่างเกลือเลย เอาจริง ไอ ดี โคโลโบดิ ไอ ดี โคโลโบหนึ่งนี่ คือเปิดแล้วแบบไม่ออกเลย ออกแต่ฮาเดสอะ แล้วก็ตัวคู่รอง คือมันเก่งไหม โอ้โห แบบ ดูเฉยๆมากอะ มันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น โอเค ชากาปะ แจ็คก็ได้ปะ เออ ผมว่าชากาน่าจะเก่งกว่าแจ็คนะ โอเคปะ โอ้โหได้ใบแดง มาทำเพื่อโอ้มารอบสุดท้ายแล้ว ไม่ออกก็ให้มันรู้ไปครับ ผมว่าน่าจะเพิ่มเรทคู่เทพอีกทีมั้งผมว่าเพราะว่ามันรอบสุดท้ายแล้วนะเอาจริง เออผมว่า น่าจะรอบสุดท้ายแล้ว โอเค โอ้โหออกยากจริงๆนะรอบนี้บอกไว้ก่อนเลย ออกยากจัดโอเคน่าจะได้แหละรอบนี้มาเลย ผมว่ามันต้องได้แหละโคโลโบรอบนี้ ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปครับท่าน โอเคได้ โอ้โห เกลือเน้นๆโอเค เดี๋ยวลองแลกตัวดูดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ไม่แลกตัวดีกว่า เอาไว้ เอาไว้ทำคอนเทนต์ เดี๋ยวจะไม่เหลือไว้ทำคอนเทนต์โอเค ก็เปิดไม่ได้เนาะสรุปส่วนเกียร์นี่ผมก็ เอาเถอะไม่ไม่อยากได้แล้วกันเกียร์รอบนี้เพราะว่าแบบ เอาไว้เปิดเดือนเมษามันยังดีกว่าเลยนะเอาจริง โอเค ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ